จากเธอทุก
คุณกลัวผมมากนักเหรอ
ไหนบอกว่าไม่กลัวคุณ
ก็ถ้าไม่ได้กลัว คุณถามผมทำไม ตลอดเวลาที่ผ่านมา คิดผมโง่มากใช่ไหม ที่ไม่เคยแตะต้องตัวคุณเลย
ข้างหน้านี้มาพูดกับเราเราก็จะบอกโง่นะไม่แตะต้องเราเนี่ยมา
ผมต่อให้คุณมีรอยหน้ารอยตา เราไม่ได้พูดคุณก็ยังบริสุทธิ์อยู่ คุณตัดสินตัวกลับไปหาแฟนได้
แตะพี่มาน้องมา ขอเชิญคุณ Pong-Nawat นะคะ กับรางวัล Young and Smart Award สาขานักแสดงชายยอดนิยมค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะอีกสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับก็ขอบคุณทางสุดสัปดาห์นะครับ ขอบคุณ Exact ครับพี่บอยคุณแดงนะฮะที่ทำให้ละครเรื่องนี้เกิดขึ้นมานะครับ ก็อยากแซวเหมือนที่พี่ติ๊กแซวนะฮะอยากเต้นเหมือนพี่เต้นนะฮะแต่ก็ ไม่ค่อยถนัดนะครับ
โอ้ย ไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวให้บี้สอนและให้พี่ติ๊กสอนท่านี้ก็เท่ครับ
ก็เอาเป็นว่าขอบคุณต่อแล้วกัน ขอบคุณคุณรุ่นวรนุชนะครับแบบนักแสดงจะรู้ว่านักแสดงคู่กับเราเนี่ยสำคัญแค่ไหนนะฮะคุณรุ่นช่วยผมมากในการแสดงเรื่องนี้นะครับขอบคุณผู้กำกับทีมงานทุกคนขอบคุณแฟนๆคลับของคนอื่นๆด้วยนะฮะ ขอบคุณน้องๆผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะทั้ง 16 รางวัลนะคะผ่านไป